ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่ติดตามนะครับทั้งช่อง แฟนเพจนะครับ คนอีสานมาหากินนะครับแล้วก็ช่องยูทูบนะครับคนอีสานมาหากิน มื้อนี้มาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระครับพาพี่น้องขึ้นไปเบิ้ง มื้อนี้ถ่าอยู่ท่าเรือครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ท่าเรือ
เบิ่งกันเลยเด้อ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องติดตามรับชมเบิ้งเป็นยังไงกะติดตามครับผม ครับตอนนี้กำลังขี่เรือพี่น้องนะครับกำลังขึ้นภูนะครับ พี่น้องเข้ามาหลายคนเลยทีเดียวนะครับ
ยังไม่ได้กินยังมาเที่ยวซื้อ
ครับตอนนี้ก็ฮอดท่าจอดแล้วนะครับก็จะทำการ ย่างขึ้นบันไดขึ้นไปครับวันนี้ ครับบรรยากาศ แดดอาจจะแห้งแน่จักหน่อยครับ เป็นสีฮ้อนๆจักหน่อย ช่วงนี้ก็น้ำบ่มีบันไดเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องผม รัฐกรครับดำเนินรายการมื้อนี้ อาจจะเป็นแสงแดดแง่กองแน่ไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าแดดจ้าเสียเหลือเกินมื้อนี้ ผมจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนะครับ อ่างมโนรา พี่น้องเข้ามาหลายคนนะครับ ข้างหน้า ครับเราจะพาพี่น้องไปเบิ่งอ่างมโนรานะครับ
น้ำมันไหลชุ่มๆอยู่
นะครับจะเข้าแล้วพี่น้อง เมื่อยยังเข้าเดี๋ยวก็ได้ นี่ครับพี่น้องฮอนแล้วครับอ่างมโนราครับผม นี่คือ นะครับอ่างมโนรานะครับแล้วก็สิพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ แดดฮ้อนแน่จังหน่อยพี่น้องมื้อนี้ เสียงแดดจ้านะครับ จัดเลยทีเดียว ตอนนี้มันยังแห้งอยู่พี่น้องท่านสิมาเที่ยวอีหลีก็ต้อง พุละยามฝน ตะเลียน มีน้ำตกไหลขึ้นมาจากทางพระราชหินสูงๆ นะครับ บรรยากาศก็ที่น่าเล่นว่ากันอยู่ อันนี้ก็คือมาว่าเป็นฤดูมันพี่น้องมันยังน้ำบ่มีอยู่
เมื่อยตัว
โอ้ยเมื่อยอีหลีพี่น้อง เศร้าหาบๆนะครับ อันนี้ มาไหว้พระครับพี่น้องนี่เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่ก็คนมา มีแนวจักหน่อยนะครับ
พากันนั่นแหละเอาเสียงดังๆต้องออก
เดี๋ยวจ้าได้ที่เดียวนะครับ
ต่อมันเด้อมันบ่ย่านเด้อโดด
Run.
ฮ้อนครับฮ้อน น้ำมันมีหน่อยๆมันสิมันเล่นน้ำ
มาเล่นมาเบิ่งหิน เสียเซลล์เลยพี่น้อง ตายตายห้อนก็ห้อน
มายามแรงเลย กันที่มาเที่ยวอีหลีตรงมายามฝนนะครับพี่น้อง
น้ำก็มีแต่อยู่อ่าง
เดี๋ยวที่พาพี่น้องกันในเบื้องมุมสูงนะครับ
คุณครับสาวหลายหลาย
วันนี้คนกำลังลังมานะครับทางคุณ เห็นบ่เนาะ นี่นะครับคนกำลังมากำลังสิไหลนะครับ อยู่ทางหน้า องค์พระเขาก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิพาพี่น้องกันในเบื้องมุมสูงกันครับ เรื่องพระลานหินนะครับเนี่ย นะครับเขามีป้ายว่าห้ามเดินลัดนะครับ คือทางนี้นะครับที่มีทางหน่อยๆขึ้นไปนะครับ เอามันขึ้นไปยัง ดื้อแรงหน่อยพี่น้อง
ฮ้อนครับฮ้อน
อ่อนนะครับ เดี๋ยว บเสียงน้ำมันพี่น้องปล่อยมันไป แต่ว่าผมสิขึ้นบันไดนะครับยางทางยางมุมนี้ทางยางมุมนี้อาจจะอันตรายจังหน่อยได้พี่น้อง แต่ก่อนนี่อาจสิมีหัวนะครับกันตกตัวนี้คือซีมันเข้าออกนะครับ เพราะว่าบ่มีหยัง นี่คือบันไดนะครับให้พี่น้องเขาย่างขึ้นให้นักท่องเที่ยวเขาย่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็สิย่างขึ้นไป อันนี้คือบันไดสงสัยบ่หักกะเขาเจ้าถอดออกเลยพี่น้องเลย นี่ครับบรรยากาศเทิงๆครับผมฮ้อนแดดนี่ทีเดียว ขึ้นบันไดนะครับ เมื่อยแนงหน่อยพี่น้องสวัสดีครับ
พ่อพ่อนั่นด้วย มันบอดอยาก
ขึ้นบันไดย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง
น้ำที่มันมาไหม
ครับบรรยากาศเทิงๆ นะครับ ท่านได้สุดได้พี่น้องคือท่านได้สุดอยู่ นี่ครับหอดแล้วครับสุดบันได เมื่อยกันเลยทีเดียว อันนี้คือป้ายเตือนเด้อพี่น้อง พี่น้องขึ้นมานะครับเพิ่นบอกห้ามขีดเขียนพระลานหินนะครับ นี่คือป้ายเตือน แม่เพิ่นห้ามเฮาก็คือเฮาต้องบ่เฮ็ดแล้ว นี่ครับบรรยากาศรอบๆ
ลงไปดอกเมื่อยฮ้อน
วันนี้ดี
โอ้นี่เนาะวัดอยู่นี่เนาะ
นี่คือวัดนะครับ วัดถ้ำพระ เป็นพระลานหินนะครับขึ้นได้ขึ้นไปได้อีก นะครับไม่ทางขึ้นเสือเหลืองกำลังขึ้นไป แต่ว่าผมสิบ่ขึ้นนะครับเมื่อยพี่น้องเลย ต้องมันขึ้นไปได้อีกอยู่แต่ว่าผมสิบ่ขึ้น นะครับ นี่พี่น้องท่านพี่น้องมาเที่ยวนี่สิเห็นหมองนี่ขึ้นน้ำตกนะครับ ท่านมายามฝนสิงามบักคักเลยครับหมองนี่ งามอย่างคักเลย นะครับ งามบักคักเลยพี่น้อง บรรยากาศทั้งเทิงสวยงาม นะครับ ครับ พี่น้องแนวลงไปพี่น้องสีแนมเห็นอ่างมโนรานะครับในหน่อยข้างใต้ ที่ผมไปถ่ายให้เบิ่งตอนแรกๆนะครับที่ขึ้นมาหอด นะครับ สูง มันนี่คือ องค์พระนะครับที่เข้าไปไหว้ในตอนแรก นะครับ ไปทั้งในพุ่นพี่น้องก็สิเห็น วัดนะครับเห็นแตะลังคา นั่นคือศาลานะครับ วัดถ้ำพระนะครับ นี่ก็จะเป็น ชั้นหน้าผานะครับ โอ้พี่น้อง ห่มดีแล้วนายพี่น้องมึงนี่มันอยู่บ้านนี่โอ้ยสัตว์น้าปูนอนเหรียญคือสีคักว่ะ เย็นพี่น้องบรรยากาศพวกนี้เย็นแห้ง นะครับ หมองนี้คือน้ำตกนะครับ นี่คือน้ำตก หมองพี่น้องว่าถ้าไปฤดูฝนก็งามครับพี่น้องหมองนี้ อันนี้อาจจะเป็นฤดูมันนะครับ บ่แม่นว่าอาจเปลี่ยนละบ่แม่นฤดูมันพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับ ต้องบรรยายขึ้นมานำเว้าขึ้นมานำยางพี่น้องเมื่อย ครับผมตอนนี้ก็คือผมกำลังสิลงไปนะครับเพราะว่า ย่างไปย่างมา เมื่อยหลายพี่น้อง ก็เลยว่าสิลงไปแล้วนะครับ อันนี้มาบ่ถึงฤดูมายามฮ้อนแดดจัดพี่น้อง ว่ามันสิไหม เมื่อยบักคักครับมื้อนี้ นี่ครับทางลง พี่น้องเข้ามากันย่างระมัดระวังเด้อพี่น้อง อาจสิสั่นแหน่จังหน่อย ครับ ครับพี่น้องมาฤดูฝนก็ ระมัดระวังกันนะครับมันถือน้ำมันอาจสิเมินตรงนี้ ครับหลังจากขึ้นไปย่างเลาะเล่นเมื่อยแล้วก็สิลงเมื่อครับบัดนี้ ลงไปหาเรือ ทางลง ก็คือทางที่ย่างขึ้นมานั่นแหละครับ เมื่อยอีหลีพี่น้อง แดดสุดยอดครับ นี่คือสะพานอยู่ข้างท่าเรือนะครับ ที่สิออกไปสำหรับคนที่บ่อยากขี่เรือ สำหรับผู้ที่อยากย่างนะครับขึ้นสะพานในย่างไป
มันก็ได้มึง
ครับขณะนี้กำลังนั่งท่าเรือนะครับ นี่คือบรรยากาศ
ลงบ่ได้ซ้ำเฮา ลงบ่ได้ลงบ่ได้
ครับผมหลังจากลงเรือมาแล้วก็สิขอปิดคลิปครับผมคุณก็ขอฝากนะครับ ช่อง YouTube คนอีสานพาหากิน Channel นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook คนอีสานพาหากินนะครับฝากกันเด้อพี่น้องเฮา คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซับใบบักกูดทั้งนี้เด้อพี่น้อง